ห้องพักความกว้างไม่ถึง30ตารางเมตรแต่มีคนอยู่ในครอบครัวพักอาศัยอยู่รวมกันถึง8คน ทำให้ห้องพักถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยมีเพียงตู้เสื้อผ้าคั่นกลาง หนึ่งในลูกสาวของครอบครัวนี้บอกว่า มั่นใจว่าที่ผ่านมาพยายามป้องกันตัวเองด้วยการไม่ออกไปไหน ขณะที่เวลาไปทำงานผู้ดูแลโรงงานบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยและต้องล้างมือก่อนเข้าทำงานทุกครั้ง
กลัวไหมอันดับแรกคือเรากลัวไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่กลัว
นวดทางสะอาดทุกวันอ่ะ ไม่กลัว
แล้วอย่างเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยหมายถึงเราโรงงานต้องให้เราใส่แมสให้ล้างมือให้อะไรไหมมันมีวิธีการเพิ่มขึ้นไหม
ทานค่ะ ทานทุกวันค่ะไม่ทำก็ไม่ให้โรงงานอ่ะ นี่ไม่ปิดก็ไม่ให้โรงงาน แล้วก็ไม่สะอาดก็ไม่ได้จ้ะ ทำแบบนี้แหละ
TheEXIT สำรวจสภาพของอาคารพักอาศัยในย่านจังหวัดสมุทรสาครที่มีแรงงานข้ามชาติพักอาศัยอยู่มากกว่า200ชุมชน ส่วนใหญ่ ในหนึ่งห้องพัก มีผู้พักอาศัยมากกว่า3คน บางห้องมีเด็กเล็กอาศัยอยู่ด้วย นั่นอาจเป็นไปได้ยากหากจะใช้มาตรการเว้นระยะห่างในที่พักอาศัยของกลุ่มแรงงานข้ามชาติ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือสวมใส่หน้ากากอนามัย อาสาสมัครมูลนิธิรักไทยบอกว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กลุ่มแรงงานข้ามชาติมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในลักษณะของการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็ว เนื่องจากที่พักอาศัยแออัดรวมไปถึงวัฒนธรรมการเคี้ยวหมากและการกินข้าวด้วยมือ
ตรงนี้ก็คือว่าจะเป็นห่วงมาก ทางรักไทยก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นะครับ ก็คือในเรื่องของงดเว้นในการใช้มือในการกินข้าว เพราะว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมเขาเลยนะฮะ และในสภาวะของแบบนี้นะครับ ก็คือที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามีแรงงานนะครับที่ติด1คน นะฮะสามารถแพร่กระจายได้เร็วมาก
ที่พักอาศัยที่แออัด ยังเป็นข้อกังวลว่าหากมีแรงงานเข้าข่ายติดเชื้อและต้องกักตัวดูอาการอยู่ที่ห้องพักโดยรัฐยังไม่มีสถานที่กักตัวสำหรับแรงงานกลุ่มนี้อาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว TheEXIT พูดคุยกับแรงงานชาวกัมพูชาคนหนึ่ง หลังเขาพ้นระยะเวลาในการสังเกตอาการ เพราะเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยง เขาบอกว่านายจ้างสั่งให้กักตัวดูอาการที่ห้องพัก 14 วัน และให้ไปตรวจหาโควิด -19 แต่นายจ้างไม่ได้เข้ามาดูแล
ไปทำงานตั้งแต่วันที่
เขาต้องกักตัวอยู่ในห้องพัก ซึ่งมีผู้พักอาศัยร่วมตึกกว่า 15 คน
အိုကိုပချိုင်ညောဝနာအဲ့ဒါဆိုတော့ဆလေးရနောက်ခွေရ
เป็นตัวร้อนเกินกว่ากำหนดก็เลยโรงงานให้หยุด เป็นระยะปีนาอะไรมา
ဆလေးရ
เขาให้หยุด14 วันนะครับเขาบอกว่าที่โรงงานก็ยังไม่ได้มาดูแล้วก็ที่ของที่ต่างๆเกี่ยวกับโควิด-19 นี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ
อืม แล้วตอนนี้ไปทำงานปกติแล้วใช่ไหมหายดีแล้วโอเคแล้วใช่ไหมครับ
အခုလက်ရှိကတော့ကောင်းသွားပြီအလုပ်ပြန်ဆင်းနေပြီပေါ့
ใช่
အခုလက်ရှိကတော့စပန်ပါမှာပဲနေတာပေါ့351
อาสาสมัครมูลนิธิรักไทยต้องลงพื้นที่เก็บข้อมูลสุขภาพและสถานที่พักของกลุ่มแรงงานข้ามชาติเกือบทุกวัน
ခုနပြောတဲ့
เพราะแรงงานข้ามชาติในจังหวัดสมุทรสาครที่ลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีมากกว่า 200,000 คน ยังไม่นับรวมกับแรงงานที่ผิดกฎหมาย ซึ่งคนกลุ่มนี้มักเปลี่ยนงานบ่อยครั้งทำให้ยากที่จะระบุที่อยู่ที่ชัดเจนหากมีแรงงานคนใดคนหนึ่งติดเชื้อโควิด -19 การเก็บข้อมูลจึงเป็นอีกวิธีรับมือที่ทางมูลนิธิมองว่าจะช่วยลดการแพร่กระจาย
มูลนิธิและไทยเนี่ยเขาจะพื้นที่ทำงานเนี่ยเป็นศูนย์มีทั้งท่าฉลองมีทั้งตลาดกุ้งมีทั้งกระทงแบนแล้วก็มามีสะพานปลาอะไรเนี่ยแล้วก็มีเครือข่ายของอาสาสมัครต่างๆเขาก็มีที่เราถ้าสมมติแรงงานต่างด้าวสักคนในติดเชื้อเราก็ตามได้ว่าคือแรงงานเนี่ยอยู่พื้นที่ไหนเกิดแล้วก็มาทำงานที่ไหนแล้วก็มีพื้นที่เป้าหมายเนี่ยเราก็หาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีที่แก้ไขก็คือว่าเราไม่ใช่ว่าทำงานและไทยอย่างเดียวแล้วก็มีสร้างเครือข่ายของศาสนาแล้วก็มีเครือข่ายของแรงงานด้วยกันนะครับเขาก็ตามได้นะครับ
แม้จังหวัดสมุทรสาครจะยังไม่เข้าไปคัดกรองหรือทำงานเชิงรุกกับกลุ่มแรงงานข้ามชาติในช่วงโควิด -19 อย่างชัดเจน แต่ที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปให้ความรู้ในการป้องกันตัวเองกับกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ส่วนการเข้าตรวจคัดกรองอย่างจริงจังผู้ว่าราชการจังหวัดให้ข้อมูลว่าจะเริ่มต้นภายในวันจันทร์นี้โดยจะเข้าตรวจคัดกรองในชุมชนต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครกว่า 200 ชุมชน เจษฎาต้นจำปา ThaiPBS รายงาน